No astronaut launches for space with their fingers crossed. That's not how we deal with risk.
ครับการดึงศักยภาพขีดสุดของเราออกมาใช้งานในการทำเงินมีความจำเป็นมากๆเลยนะครับผมพิทักษ์ เอ ไอ โค้ชต้นนะครับพี่น้องที่เข้ามารับฟังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถที่ ติดตามนะครับกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับกด subscribe แล้วก็ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแบ่งปันให้ผู้คนในวงกว้างนะครับสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารคือดึงศักยภาพขีดสุดของคนไทยขึ้นมานะครับสร้างศักยภาพในการที่จะทำเงินออกมาในปริมาณที่สูงกว่า ในอดีตสูงกว่าปกติที่เคยเป็นนะครับเราอยู่ในคอมฟอร์ทโซนกันมานานแล้วนะครับและก็ไม่รู้วิธีการที่จะดึงงัดศักยภาพขีดสุดออกมาในการที่จะทำเงินจริงๆแล้วเม็ดเงินมันแอบอยู่ในตัวเราครับเม็ดเงินมันแอบอยู่ในความคิดเราเม็ดเงินที่พี่น้องต้องการในการจับจ่ายใช้สอยทำให้เกิดอิสรภาพทางการเงินและอิสรภาพของตนเองขึ้นมานะครับมันแอบอยู่ในตัวเรา แค่นั้นเองนะครับแต่เราไม่รู้วิธีการที่จะกระตุ้นดึงศักยภาพตัวนี้ออกมานะครับ ที่เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับนักบินอวกาศ ซึ่งเขามีความมุมานะมุ่งมั่นในการที่จะ สนใจ การเข้าไปทำงานในจุดนี้นะครับ และเขาได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ออกมาที่เขามีในขณะที่คนอื่นไม่มี ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบนะครับ ตรงนี้มันสามารถที่จะทำเงินได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่เขาสามารถที่จะสร้างเป็นดิจิตอลคอร์สขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ไม่จำเป็นจะต้อง มานั่งสอนต่อครั้งต่อครั้งซ้ำกันถูกไหมครับ ตัวระบบคอร์สสอนตัวระบบวิดีโอก็จะทำงานเป็นแบบอัตโนมัติ แล้วสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินออกมาได้อย่างอัตโนมัติ นี่แหละครับคือศักยภาพที่โลกยุคหน้ากำลังจะเปลี่ยนไป เพราะระบบการศึกษาแบบเดิมนะครับ ที่กลไกในการทำงานเนี่ยมันไม่รองรับในหลาย ๆ ส่วนแล้วนะครับ ดังนั้นศักยภาพอะไรล่ะที่วิ่งน้องมีนะครับ ศักยภาพอะไรล่ะที่เรามี passion เกี่ยวกับเรื่องนั้น มีความสนใจ มีความมุ่งมั่น ถ้าเรื่องนี้เราโอ้โหชอบมาก ๆ เลยนะครับ แล้วนำไปรวมกับสิ่งที่เราสร้างคุณค่าให้กับสังคม มันสามารถที่จะไปแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ มันสามารถที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยมีความสุขขึ้นมาได้ จากปัญหานั้นๆ หากเราใช้ passion ใช้ สิ่งที่เป็นทักษะ skill ของเรานะครับ มาผสมผสาน เพราะฉะนั้นมันจะมีองค์ประกอบทั้ง skill คือทักษะที่พี่น้องมีอยู่นะครับ ที่เรายังไม่นำมาใช้นะครับ แล้วก็บวกกับ passion บวกกับ value ให้กับผู้คนคือเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คน เมื่อสามสิ่งนี้ผนวกกันพี่น้องจะได้ ศักยภาพที่สามารถดึงมาผลิตเม็ดเงินได้ นี่แหละครับ เราสกัดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะทำให้ คนที่ถูกดึงศักยภาพขึ้นมาเนี่ยทำเม็ดเงินสูงมากขึ้น หากนำมาผสมผสานกับระบบออนไลน์นะครับ เม็ดเงินจะถูกผลิตมาแบบอัตโนมัติเหมือนที่ผมให้พี่น้องได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ในขณะที่นักบินอวกาศเขา record วิดีโออัดวิดีโอในสิ่งที่เขามี passion ในสิ่งที่เขามี skill คือมีทักษะมีความชำนาญการตรงนั้นนะครับ เข้ามาบวกผสมผสานกับ value ที่เขาสามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับมนุษยชาติ ในการที่จะ ทำการ ทดลองวิจัยพัฒนาต่างๆนะครับ แล้วก็ inspire ผู้คน inspire เด็กๆนะครับ ให้มี ความมุ่งมั่นนะครับ มีจินตนาการ มีสิ่งที่เขาต้องการที่จะ ไปในสิ่งที่ไม่ ติดยึดกับกรอบในอดีต ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆ และพี่น้องก็สามารถทำสิ่งนั้นได้นะครับ พี่น้องจำเป็นจะต้องดูศักยภาพของตนเองว่าสิ่งไหนที่มันได้เปรียบ ได้เปรียบแล้วคนอื่นไม่มีดึงออกมาครับ ผลิตเป็นเม็ดเงินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดหากพี่น้องดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับ สกัดออกมาได้แล้วเม็ดเงินมันจะหลั่งไหลออกมาเยอะมาก เพราะระบบตอนนี้เทคโนโลยีตอนนี้นะครับ มันถูกรองรับเยอะมากเลย ในการที่จะสามารถทำลำเลียงระบบให้ผ่านมาแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูรายละเอียดนิดนึงครับ เกี่ยวกับตัว Master Class ตรงนี้นะครับเป็นการสอนต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ Commission Commission หากเป็น affiliate นะครับเขาจะให้ Commission อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ per sale นะครับ แล้วก็มีคำว่า Cookie Duration เนี่ยหากในแง่ของธุรกิจ affiliate แล้วเนี่ยครับมันก็คือการจับ track ว่าใน สามสิบ วันนี้ทาง Master Class เนี่ยจะให้ Commission อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือกระบวนการ process ของการตลาด เราต้องเข้าใจกระบวนการ process ของ การตลาดว่าจะเดินเกมยังไงถูกไหมครับ หลังจากที่พี่น้องสร้างตัวคอร์ส digital course digital product ออกมาแล้ว เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าอยู่หลังบ้านเลยนะครับ โดยที่ดึงศักยภาพตัวเราออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหากเข้าไปเนี่ยนะครับ ตรงรายละเอียดของ Master Class เนี่ยนะครับ เราก็สามารถนะครับที่จะสร้าง Product ในลักษณะนี้นะครับออกมาเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่เขานำตัวคอร์สของ Masterclass นะครับไปผูกกับ Share Sale Share Sale เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งที่รวมสินค้า Affiliate นะครับ แล้วก็สามารถให้คอมมิชชั่น ผ่านผู้คนที่จะเข้าไปโปรโมท Product สินค้าและบริการต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างให้น้องได้ทำความเข้าใจว่าคอมมิชชั่นเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีคุกกี้จับอยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ กระบวนการพวกนี้เราสามารถสร้างระบบของเราได้นะครับ โดยที่ เราจะเป็นอิสระในสไตล์ของเราเองเลยครับ วิธีการก็คือพี่น้องจำเป็นต้องรู้กระบวนการที่จะสกัดตรงนี้ออกมา ซึ่งต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกแล้วก็มี วิธีการในการที่จะหา จุดแข็งของเราออกมา ที่มีศักยภาพโดยที่คนอื่นไม่มีนะครับออกมา หากพี่น้องเข้าใจกระบวนการนี้แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยครับพัฒนาการทำเงินทำเงินนะครับ ได้สูงกว่า ผู้อื่น ซึ่งผู้อื่นนะครับจะอยู่ในลักษณะการที่ เมื่อเขาไม่หาตัวตนของตัวเองนะครับเขาไม่หาจุดที่เขา รักรักหรือชอบนะครับละเลยตรงนั้นไปเขาจะอยู่ในภาวะที่ตามผู้อื่น เมื่ออยู่ในภาวะที่ตามผู้อื่นนั่นหมายความว่ามันเป็นภาวะที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการจะไปก็คือทำเงินให้ได้มากที่สุดผ่านระบบออนไลน์ บอกมาเลยว่าใช้วิธีไหนสินค้าไหน ก็จะเห็นว่าผู้คนมีอยู่เยอะมากถูกไหมครับ ที่เข้าไปสมัครเพื่อขายสินค้ากัน เห็นผู้คนขายอะไรได้ดี ก็เข้าไปขายตรงจุดนั้นนะครับ ซึ่งมันจะเป็น life cycle ของมันว่า สินค้าบางตัวนะครับ บาง product เนี่ยมันมีช่วงเทรนด์ของมัน แล้วก็มีช่วงดับของมันนะครับ แต่สินค้าบางตัวนะครับน้องแข่งไปกับเจ้าใหญ่ ๆ หรือรายใหญ่ ๆ นะครับ มันจะไปเจอสงครามของราคา ซึ่งสงครามของราคาเนี่ยนะครับ จะทำให้ คนที่เข้าไปแข่ง ใน สมรภูมินั้นเนี่ยนะครับ จะทำให้ขาดทุนนะครับ ขาดทุนกำไรและสุดท้ายไม่ได้กำไรและก็เลิกไปนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทที่มีสายป่านยาว บริษัทที่มีกำลังสูง เขาจะได้เปรียบ เหมือนเราเข้าไปขายสินค้าที่มี มีผลิตอยู่แล้วนะครับ เยอะเหมือนมาจากประเทศจีนแล้วก็ไปขายแข่งกับจีนอีก แน่นอนครับมัน มันยากนะครับ และพี่น้องก็จะเห็นปลายทางอยู่แล้วว่าแข่งกันลดราคา แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยดิ่งลงเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกัน หากพี่น้องดึงศักยภาพตนเองออกมา ศักยภาพที่พี่น้องเอ่อมีอยู่แต่คนอื่นไม่มี เป็นข้อได้เปรียบ แล้วดึงมาผลิตเม็ดเงิน ตรงนี้พี่น้องสามารถที่จะสร้างแกนที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาได้เยอะมากนะครับ เมื่อพี่น้องดึงดูดผู้คนผู้คนเข้ามาได้เยอะเนี่ยครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดผลตามมาก็คือ ความที่ ผู้คน trust ผู้คนให้ความเชื่อมั่นนะครับ พี่น้องสามารถที่จะสื่อสารข้อมูล สินค้า Product และบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ skill ที่พี่น้องนำเสนอนะครับ และ ที่พี่น้องถนัดนะครับ จะทำให้มีความเชื่อมั่นในการซื้อสินค้าบริการนั้นๆ ได้สูงกว่ามากๆเลยนะครับ ซึ่งยุคหน้าจะแข่งกันเรื่องนี้นะครับ การทำตรงนี้ก็คือการสร้างแบรนด์ นะครับ การสร้างแบรนด์ของผู้คนคนนั้นนะครับ ว่าจะให้ ในระบบออนไลน์เนี่ยจดจำผู้คนคนนั้นในแง่มุมไหน ในลักษณะไหน ในความถนัดแบบไหน ในความเป็นตัวตนของเขาในสไตล์ไหน ซึ่งมันจะดึงดูดผู้คนในกลุ่มกลุ่มเดียวกันเข้ามานะครับ เมื่อดึงดูดผู้คนในกลุ่มกลุ่มเดียวกันเข้ามา ก็จะทำให้เกิดการ เชื่อมั่นแล้วก็สร้างตัว knowledge ใน sector นั้นๆนะครับ ใน skill นั้นๆด้วยกัน และก็พัฒนาได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะคนที่เข้ามานะครับก็ได้รับความรู้ด้วย เมื่อนำความรู้นั้นไปปฏิบัติ เขาก็สามารถที่จะพัฒนาต่อในสไตล์ของเขา ต่อไปได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เกิด การที่พัฒนาศักยภาพขึ้นทั้งระบบนี่แหละครับเป็นจุดที่ต่อไปจะแข่งกันแรงมากนะครับทั้งตัวแบรนด์เอง ตัวการที่วิ่งน้องถนัดและรักชอบในด้านที่วิ่งน้องเป็นตัวตนของเราเอง แล้วในแง่ของการสร้าง tribe ก็คือ community ก็คือผู้ที่ให้ความสนใจในสิ่งนั้นๆที่วิ่งน้องจะสื่อสารออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสร้าง system สร้างระบบขึ้นมาเป็นของเราเองสำคัญมากๆเลยในการที่จะทำธุรกิจในยุคหน้า การที่จะทำธุรกิจในยุคหน้าได้มันจะไม่ซ้ำแบบจากรูปแบบเดิมนะครับที่ว่าไปหาของแล้วก็มาขายโดยที่ผู้ซื้อ เอ่อ เอ่อไม่เห็นหน้าค่าตาของคนที่จะขาย โดยส่วนมากแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันทำได้ เนื่องจากข้อมูลรายละเอียดเนี่ยมันมีอยู่ไม่มากเหมือนปัจจุบัน แต่ปัจจุบันนะครับหากเป็นสิ่งของที่จับต้องได้ผู้ซื้อสามารถที่จะ cross check ต้นทุนได้หมด ดังนั้นตรงนั้นก็จะเป็นการแข่งขันกันเรื่องราคาเป็นหลักๆกระบวนการที่ต้องเอ่อทำให้พี่น้อง เอ่อเสียเวลานะครับแล้วก็ไม่สามารถ leverage ได้ไม่สามารถที่จะ scale up ได้ตรงนั้นจะเสียเวลามากๆนะครับ ดังนั้นกระบวนการอะไรที่เราสามารถ scale up ได้กระบวนการอะไรที่เราสามารถที่จะคล่องตัวได้โดยใช้เรากับคอมพิวเตอร์นะครับเป็นองค์ประกอบหลักๆในการที่จะสร้างตัวระบบธุรกิจขึ้นมานะครับ ตรงนั้นก็จะทำให้พี่น้องได้เปรียบจุดได้เปรียบตรงนั้นก็คือการงัดศักยภาพสูงสุดของพี่น้องออกมาในแง่ของการที่เรามีแต่ผู้อื่นยังไม่มี นี่แหละครับเป็นจุดที่พี่น้องสามารถที่จะดึงเข้ามาทำเงินได้เป็นปริมาณเม็ดเงินสูงเลยนะครับ พี่น้องสามารถที่จะเข้าไปทำความเข้าใจกับการสร้างระบบนี้นะครับเรามีคอร์สอบรมนะครับเป็น workshop ฟรีนะครับเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะนะครับก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดพิทักษ์ เอ ไอ นะครับก็จะทำให้พี่น้องเข้าใจกระบวนการที่ผมอธิบายเนี่ยนะครับสื่อสารได้ดีมากยิ่งขึ้นว่ากระบวนการทั้งหมดถูกร้อยเรียงกันยังไงนะครับซึ่งมีกระบวนการของ concept วิธีคิดของยุคหน้าเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปยังไงและเราควรจะไปอยู่จุดไหนของกระแสเงิน ในขณะเดียวกัน ก็จะมีความลับเคล็ดลับต่างๆที่หลายๆคนยังไม่รู้ไม่เข้าใจเลยนะครับว่าจะไปทำธุรกิจในลักษณะรูปแบบไหนเพื่อจะทำให้เม็ดเงิน scale up สูงมากยิ่งขึ้นนะครับและไม่เข้าไปอยู่ในสงครามของราคา และกระบวนการ สุดท้ายก็คือวิ่งน้องจะสร้างระบบได้ไงและเรียนรู้พัฒนาการไปได้ยังไงตรงนั้นเรามีคำตอบให้นะครับ เพื่อจะทำให้พี่น้องเนี่ยไปจับเม็ดเงินที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมีอิสรภาพตัวเองไปอยู่ที่ไหนก็ได้ทำที่ไหนก็ได้เม็ดเงินยังไหลเข้ามาแบบอัตโนมัติ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการที่เรารู้ตัวตนเราดึงศักยภาพของตัวเราออกมานะครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพขีดสุดในการเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินเนี่ยสิ่งมีความสำคัญมากๆเลยนะครับและผมอยากให้พี่น้องคนไทยได้รู้ศาสตร์วิชาความรู้ตรงนี้เคล็ดลับตรงนี้กันในวงกว้างนะครับจะได้ ทำเงินได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับครับวันนี้ผม โค้ชต้นนะครับพิทักษ์ เอ ไอ ก็ต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียด ข้อมูลที่ ทำให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจกับโลกยุคดิจิตอลยุคหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ครับเดี๋ยว วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใน คลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ